เปรียบเทียบ 3 มือถือในงบ 12,000 บาท ระหว่าง Samsung Galaxy A36 5G realme 14 5G และ Redmi Note 14 Pro 5G 3 ตัวนี้รุ่นไหนดี รุ่นไหนเหมาะกับเราไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเตยจะพาทุกคนนะคะ ไปดูการเปรียบเทียบนะคะ3โทรศัพท์มือถือ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเปรียบเทียบกันแบบจุดต่อจุดนะคะ แต่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบที่อาจจะให้เพื่อนๆนะคะ เห็นว่าสเปคในแต่ละตัวเนี่ยแตกต่างกันยังไง ภาพรวมแล้วนะคะ ความเหมาะสมในการใช้งานของแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นแบบไหนกันค่ะ ถ้าหากว่าอยากรู้กันแล้วนะคะ ไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ อย่างตัวของ Samsung Galaxy A36 5G นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาของเขาจะอยู่ที่ 11,999 บาท ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยจริงๆแล้วจุดเด่นของโทรศัพท์มือถือนะคะ Samsung Galaxy A36 5G รอบนี้เนี่ยก็โดดเด่นในเรื่องของการดีไซน์ที่ดูมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมทั้งนะคะก็ยังเป็นโทรศัพท์มือถือที่ยังคงโดดเด่นในด้านของหน้าจอตามสไตล์ของทาง Samsung เลย ที่ให้หน้าจอสีสันสดใสนะคะ น้ำหนักทำมาได้ดี มีน้ำหนักที่เบาจับถือได้ถนัดมือแล้วก็สบายมือดีมากๆนะคะ นอกจากนี้เนี่ยในด้านของการใช้งานนะคะ เขาก็ยังเป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่น ที่ให้ตัวของกล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันเลย แล้วตัวของกล้องหลังทั้ง 3 ตัวเนี่ยก็ให้มาครบทุกระยะ รองรับการถ่ายภาพได้ในหลากหลายระยะสำหรับใครที่ชอบการถ่ายภาพนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าเป็นสายถ่ายวิดีโอ ก็รองรับการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงได้ดีด้วย แต่ว่าจุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้เลยสำหรับตัวเตยนะคะสำหรับใครที่กำลังเล็งๆอยู่เนี่ย เตยมองว่าคือในเรื่องของในด้านของระบบปฏิบัติการค่ะ รวมทั้งในเรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีมากๆนะคะ มาพร้อมกับด้วยกันนะคะ กับการอัปเดตตัวของระบบปฏิบัติการได้ในระยะยาวนั่นเอง โดยตัวของ Samsung Galaxy A36 5G ตัวนี้เนี่ยสเปคเบื้องต้นนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ โดยตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอ Super AMOLED ขนาด 6.7 นิ้วนะคะ มาด้วยกันกับตัวหน้าจอที่ให้ความละเอียดและความคมชัดระดับ Full HD+ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าด้วยความที่สเปคของหน้าจอเนี่ยให้สเปคหน้าจอที่สดใสมาแบบนี้นะคะ ในด้านของการใช้งานอัตรา refresh rate ก็ให้มาดีไม่แพ้กันค่ะ ด้วยการให้อัตรา refresh rate 120 Hz มา พร้อมด้วยกันนะคะกับการปรับความสว่างสูงสุดของหน้าจอเนี่ยได้สูงถึง 1,200 นิตทำให้ตอบโจทย์การใช้งานในที่กลางแจ้งในประเทศไทยได้ดีนะคะ ส่วนในด้านของความปลอดภัยแล้วก็ความแข็งแรงของหน้าจอเนี่ยก็ได้นะคะ ตัวกระจกหน้าจอที่เป็น Gorilla Glass Victus Plus ไปใช้งานด้วย ในเรื่องของความแข็งแรงทนทานของหน้าจอเนี่ยก็เลยถือว่าทำออกมาได้ดีไม่แพ้กันค่ะ ส่วนในด้านของชิปเซ็ตรุ่นนี้จะได้เป็นตัวของ Snapdragon 6 Gen 3 นะคะ ซึ่งมาในขนาดความจุ RAM 8 GB ROM 128 GB ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีฟีเจอร์การขยายแรมมาให้เราใช้งานค่ะ แต่ว่าแน่นอนก็ยังคงคอนเซปต์ในด้านของการรองรับการใช้งาน 5G ได้ รองรับ Wi-Fi 6 แล้วก็รองรับบลูทูธ 5.4 ได้นะคะ พอร์ตการเชื่อมต่อก็เป็น USB-C มาตรฐานค่ะ มาพร้อมกันกับ NFC ในตัวด้วย ตัวของกล้องนะคะจะมีกล้องหลังทั้งหมด 3 ตัว ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเป็นตัวของกล้องหลักนะคะ มี OIS กันสั่นมาให้ในตัวด้วย ถัดมาจะเป็นตัวของกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลด้วยกันค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยจะให้ความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะคะ ในด้านของภาพรวมการใช้งานในเรื่องของกล้องเนี่ยพอมีกล้องให้ครบทุกระยะทำให้การถ่ายภาพมันมีความสนุกแล้วก็หลากหลายได้ดีมากยิ่งขึ้น รวมทั้งนะคะในด้านของคุณภาพงานถ่ายวิดีโอเนี่ยทั้งด้านหน้าและกล้องหลังนะคะ ในส่วนของ Samsung Galaxy A36 5G ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีค่ะ แบตเตอรี่ของรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 45 วัตต์ด้วยกัน มาตรฐานการป้องกันน้ำและฝุ่นตัวนี้จะอยู่ที่ IP67 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถป้องกันน้ำและฝุ่นได้ดีระดับหนึ่งเลย ในด้านของความแข็งแรงทนทานเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ฟีเจอร์เด่นของรุ่นนี้นะคะ ก็จะมาด้วยกันกับการรองรับการใช้งาน AI ไม่ว่าจะเป็นการใช้งาน AI Camera นะคะ หรือว่าจะใช้งานเป็นตัวของ Object Eraser รวมทั้งระบบปฏิบัติการนะคะของทาง Nox เอง และที่สำคัญเลยนะคะ ฟีเจอร์เด่นที่สุดก็คือรองรับการอัปเดต ระบบปฏิบัติการได้สูงสุดถึง 6 ปี ตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากเน้นการใช้งานนะคะสมาร์ทโฟนแบบยาวๆ ตัวนี้เนี่ยได้ทั้งในเรื่องของการใช้งานระยะยาว แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยค่ะ และตัวถัดมานะคะกับตัวของ realme 14 5G ค่ะ ตัวนี้ถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของราคานั้นนะคะทำราคามาได้เท่ากันกับ Samsung Galaxy A36 5G เลยค่ะ โดยทำราคามาได้อยู่ที่ 11,999 บาทเหมือนกันนะคะสำหรับในด้านของจุดเด่นการใช้งานในตัวของ realme 14 ตัวนี้เนี่ย ส่วนตัวเตยมองว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่โดดเด่นในเรื่องของชิปเซ็ตนะ เพราะว่าชิปเซ็ตของเขาเนี่ยให้ชิปเซ็ตที่มีคุณภาพดี รองรับการใช้งานการเล่นเกม แล้วก็การ multitasking ในการทำงานได้ดีนะคะ รวมทั้งในด้านของการทำงานเนี่ยเขาก็มาด้วยกันกับการรองรับการทำงานหนักๆ ด้วยระบบระบายความร้อนที่เป็นตัวของ Bionic Cooling System นะคะ ก็ทำให้การระบายความร้อนมันทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ก็จะตอบโจทย์ได้ดีสำหรับใครที่ต้องการการใช้งานเครื่องที่มีประสิทธิภาพสูง อีกหนึ่งอย่างนะคะที่ทำให้รุ่นนี้เนี่ยมีความเป็นจุดเด่นมากๆ เมื่อเทียบกับทั้ง 3 ตัวเลย ก็คือในด้านของการรองรับการใช้งานฟีเจอร์ที่เป็นการใช้งานการเพิ่มแรมนะคะ หรือว่าการขยายแรมเสมือน หรือว่า Extended RAM นั่นเองค่ะ ที่ตัวนี้เนี่ยสามารถขยายแรมเสมือนนะคะ ได้เยอะจุใจกันไปเลยทีเดียวทำให้ตัวนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่รองรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการเล่นเกมหนักๆ หรือว่าการใช้งานที่หลากหลายได้แบบครบครันค่ะ โดยสเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้นั้นนะคะ จะได้หน้าจอที่เป็นรูปแบบ eSport AMOLED ขนาด 6.67 นิ้วค่ะ ตัวหน้าจอให้ความละเอียดและความคมชัดระดับ Full HD Plus นะคะ แล้วก็ให้ในด้านของอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของการใช้งานหน้าจอนะคะ ก็ให้หน้าจอที่สดใสดีเลยค่ะ พร้อมทั้งนะคะความสว่างสูงสุดของหน้าจอเนี่ยก็ทำมาได้สูงสุดถึง 2,000 nit ด้วยกัน ตอบโจทย์การใช้งานในที่กลางแจ้งได้ดีนะคะสำหรับใครที่เป็นสาย e-sport สายเล่นเกมอยู่แล้วเนี่ยการเล่นเกมในที่กลางแจ้งสำหรับรุ่นนี้ถือว่าไม่เป็นปัญหาเลยค่ะสำหรับตัวกระจกหน้าจอของรุ่นนี้นะคะ จะได้เป็นกระจกหน้าจอที่เป็น Gorilla Glass ส่วนในด้านของการใช้งานเนี่ยตัวนี้จะได้ชิปเซ็ตที่เป็นตัวของ Snapdragon 6 Gen 4 ค่ะ พร้อมทั้งนะคะในด้านของการใช้งานนะคะ ขนาดแรมให้มาอยู่ที่แรมสูงถึง 12 กิกด้วยกัน ส่วนขนาดรอมก็มีให้เลือกนะคะทั้ง 256 กิกและ 512 กิกค่ะ และอย่างที่เตยบอกไปเบื้องต้นนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีในด้านของการขยายแรมนะคะมาให้เราได้ใช้งานกันด้วย ตัวนี้จะสามารถรองรับการขยายแรมได้เพิ่มเติมอีกถึง 14 กิกด้วยกัน นั่นเท่ากับว่าตัวนี้จะมีแรมให้เราได้ใช้งานกันสูงสุดถึง 26 กิกเลยค่ะ ส่วนการเชื่อมต่อนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะรองรับการใช้งาน 5G Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.2 ได้ ส่วนในพอร์ตการเชื่อมต่อก็เป็น Type C นะคะ ตัวกล้องเนี่ยเขาจะมีตัวกล้องให้ 2 ตัวด้วยกันเป็นตัวกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มี OIS กันสั่นมาให้ แล้วก็มีในส่วนของกล้อง bokeh นะคะมาให้อีก 2 ล้านพิกเซลด้วยกัน ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลค่ะสำหรับในด้านของการถ่ายภาพและวิดีโอนะคะ รุ่นนี้นะส่วนตัวเตยมองว่าโดดเด่นในด้านของประสิทธิภาพในการใช้งานโดยภาพรวมมากกว่า ในส่วนของการใช้งานในเรื่องของกล้องและการถ่ายภาพเนี่ยถือว่าทำได้ในระดับที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีค่ะ ส่วนในด้านของแบตเตอรี่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่รุ่นนี้ทำมาได้ดีและโดดเด่นเลย เพราะว่าให้แบตเตอรี่ขนาด 6,000 มิลลิแอมมาให้เราได้ใช้งานกัน แล้วก็รองรับการชาร์จไวได้สูงถึง 45 วัตต์เลย การป้องกันน้ำและฝุ่นของรุ่นนี้นะคะ ก็ทำมาได้โดดเด่นที่สุด เพราะว่าให้มาอยู่ที่ระดับ IP69 เลยทีเดียว โดยสรุปนะคะ ภาพรวมจุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยก็คือในด้านของการป้องกันน้ำและฝุ่น และการขยายแรมนะคะ มาให้ใช้งาน รวมทั้งขนาดแบตเตอรี่ที่มีให้มาอย่างจุใจค่ะทำให้รุ่นนี้เนี่ยรองรับการใช้งานได้อย่างหลากหลาย โดยเฉพาะสายเกมเมอร์ที่ต้องการการใช้งานนะคะ ขนาดแรมสูงๆ การใช้งานตัวเครื่องที่มีความเสถียรหรือการใช้งานกลางแจ้งที่ดี ตัวนี้เนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในรูปแบบนี้ได้ดีค่ะ และตัวสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือตัวของ Redmi Note 14 Pro นั่นเองนะคะ รุ่นนี้เนี่ยราคาของเขาจะต่ำกว่าของเพื่อนนิดนึงนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 1990 บาทด้วยกันนะคะ จุดเด่นของรุ่นนี้ส่วนตัวเตยมองว่าเป็นในเรื่องของตัวกล้องและการถ่ายภาพเลย เพราะว่าเขาจะมีตัวของกล้องหลักความละเอียดสูงนะคะ มาให้พร้อมกันกับชุดกล้องอื่นๆที่ให้มาเนี่ยเรียกได้ว่าใช้งานกันได้แบบครบครันนะคะ พร้อมทั้งเนี่ยตัวนี้ก็จะได้กระจกหน้าจอนะคะ คุณภาพสูง ป้องกันรอยขีดข่วนได้ดี แถมในด้านของการแสดงผลของหน้าจอก็ทำออกมาได้ดีไม่แพ้กันค่ะ รวมถึงในเรื่องของการใช้งานด้านอื่นๆนะคะ อย่างเช่นในด้านของความทนทาน การป้องกันน้ำและฝุ่นเนี่ยก็ถือว่ารุ่นนี้ทำมาได้สูงเลยทีเดียว โดยสเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้นั้นนะคะ จะได้ตัวหน้าจอที่เป็นรูปแบบของ Crystal Red AMOLED ขนาด 6.67 นิ้ว ซึ่งก็ถือว่าเป็นขนาดมาตรฐานนะคะ แต่ว่าที่โดดเด่นเลยก็คือในด้านของการแสดงผลของหน้าจอ ที่ให้ความละเอียดและความคมชัดระดับ 1.5K มาใช้งาน พร้อมทั้งอัตรา refresh rate ที่สูงถึง 120 Hz ตอบโจทย์ในเรื่องของการ entertainment ของหน้าจอได้แบบเต็มที่ค่ะ ความสว่างสูงสุดของหน้าจอในรุ่นนี้จะให้มาสูงที่สุดอยู่ที่ 3,000 nit เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการสู้แสงของหน้าจอไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลยสำหรับรุ่นนี้ ใครที่เน้นการใช้งานการ entertainment นะคะนอกบ้าน หรือว่าการใช้งานการถ่ายภาพในที่แสงจัดๆเนี่ยรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของหน้าจอได้ดีเลย ตัวหน้าจอยังคงได้กระจกหน้าจอที่เป็น Gorilla Glass Victus 2 ด้วย ส่วนชิปเซ็ตนะคะได้เป็นตัวของ MediaTek Dimensity 7200 Ultra ค่ะ มาในขนาดความจุนะคะ แรม 12 กิก ROM 256 กิก ตัวนี้ก็ไม่มีฟีเจอร์ในด้านของการขยายแรมแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่ามาด้วยกันกับการเชื่อมต่อที่รองรับ 5G Wi-Fi 6 Bluetooth 5.4 ยังคงเป็นรุ่นที่มี NFC ในตัวนะคะ เราก็รองรับการใช้งานโดยพอร์ต USB-C ค่ะ ส่วนที่โดดเด่นที่สุดอย่างที่เตยกล่าวไปข้างต้นนะคะ ก็คือในเรื่องของกล้องและการถ่ายภาพ ที่ตัวนี้เนี่ยมีตัวของกล้องหลักความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซลมาให้ใช้งาน มาพร้อมกันกับ OIS กันสั่นในตัวนะคะ แล้วก็ยังมีตัวของกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลมาให้ พร้อมกันกับกล้อง macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลค่ะ และตัวกล้องหน้าเนี่ยก็ให้ความละเอียดสูงถึง 20 ล้านพิกเซลเลยทีเดียว แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 5,110 มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 45 วัตต์ด้วยกัน สำหรับในเรื่องของการใช้งานการป้องกันน้ำและฝุ่นเนี่ย ก็ให้นะคะในด้านของการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP68 มาด้วย ฟีเจอร์หลักๆที่โดดเด่นสำหรับรุ่นนี้เลยก็จะเป็นในเรื่องของการใช้งานนะคะ ที่เป็นในเรื่องของกล้อง การใช้งานนะคะสำหรับใครที่ต้องการการชาร์จไวๆ รวมทั้งการต้องการนะคะ ตัวของหน้าจอที่มีการ ป้องกันรอยขีดข่วนได้ดี แล้วก็ให้คุณภาพหน้าจอที่ดี ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีค่ะ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้เนี่ยสำหรับเตยก็จะเหมาะกับใครที่เป็นสายถ่ายรูปแบบจริงจัง สายครีเอเตอร์นะคะ ที่ต้องการการใช้งานเครื่องมือในด้านของการถ่ายภาพนะคะ หรือว่าสร้างคอนเทนต์ดีๆสักเครื่องหนึ่งเนี่ยเตยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีค่ะ และสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ ถ้าหากว่าถามนะคะ ว่าทำไมรอบนี้เนี่ยในการเปรียบเทียบเตยไม่ได้เปรียบเทียบให้แบบจุดต่อจุดนะคะ เพราะว่าทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะ ถึงแม้ว่าราคาเนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกันมากๆนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยจุดเด่นแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ในการใช้งานที่โดดเด่นของเขาในแต่ละรุ่นน่ะมันมีความแตกต่างกันในแต่ละไลฟ์สไตล์อย่างชัดเจนมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย3รุ่นนี้ถ้าหากว่าเปรียบเทียบกันเนี่ยก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน แล้วก็การใช้งานและความเหมาะสมที่เตยมองว่าไม่จำเป็นจะต้องนำมาเปรียบเทียบกันจุดต่อจุดก็ได้ค่ะ โดยภาพรวมนะคะ ถ้าหากว่ามีงบประมาณอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทเนี่ย ทั้ง 3 รุ่นนี้ถ้าหากว่าให้เตยมองนะ แล้วก็สรุปให้นะคะ เตยมองว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการโทรศัพท์มือถือที่เน้นการใช้งานระยะยาวนะคะ ต้องการระบบที่มีความปลอดภัยสูง แล้วก็ใช้งานในด้านของการถ่ายวิดีโอ 4K เป็นหลักอยากได้วิดีโอที่มีความละเอียดสูงๆเนี่ยเตยมองว่าตัวของ Samsung Galaxy A36 5G เนี่ยจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในรูปแบบนี้ได้ดีที่สุด ด้วยฟังก์ชันต่างๆในการทำงานที่ให้มานะคะ พร้อมกับการอัปเดตระบบได้ยาวนานถึง 6 ปี ทำให้เป็นเครื่องนะคะที่น่าสนใจสำหรับการใช้งานระยะยาวได้ดีที่สุดเลยค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ เน้นการใช้งานในรูปแบบของความ active นะคะ ต้องการตัวเครื่องที่มีประสิทธิภาพสูง รองรับการเล่นเกมเป็นหลักนะคะ ใช้งานการเล่นเกมเยอะมากๆ เล่นเกมที่หลากหลายด้วยนะคะ หรือว่าเน้นการใช้งานตัวเครื่องที่มีความทนทานสูงๆเนี่ย เตยมองว่าตัวของ realme 14 5G นะคะ ก็จะตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆได้ดีมากกว่า เพราะว่าในด้านของการให้นะคะ ฟังก์ชันของการใช้งานไม่ว่าจะเป็นตัวชิปเซ็ตเอยหรือว่าการใช้งานในเรื่องของการขยายแรมต่างๆ แล้วก็ตัวของแบตเตอรี่ที่ให้มาอึดจุใจนะคะ ก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบไม่ได้เน้นการชาร์จบ่อยๆ ลุยๆ ต้องการใช้งานโทรศัพท์มือถือเครื่องนึงยาวๆ แล้วก็เล่นเกมแบบหนักๆเนี่ยทำ activity หลากหลาย เตยมองว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีค่ะ ได้หลากหลายฟังก์ชันเลย แต่ว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ เน้นการใช้งานในด้านของการ entertainment ชอบดูซีรีส์ดูหนังฟังเพลงต้องการหน้าจอที่ให้นะคะ ในด้านของอรรถรสด้านการ entertainment แบบเต็มที่ รวมทั้งนะคะ เป็นสายที่ชอบการถ่ายภาพเป็นหลักเลย เน้นการถ่ายภาพนะคะ หรือว่าเป็นสายคอนเทนต์ที่ต้องการนะคะ ในด้านของงานถ่ายภาพที่ได้ความละเอียดสูงๆเนี่ย การจัดหนักในเรื่องของการถ่ายภาพ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆนะคะ ฟิลเตอร์ต่างๆ ที่ตอบโจทย์กับการถ่ายภาพได้ดี เตยมองว่าตัวของ Redmi Note 14 Pro นะคะ จะตอบโจทย์เพื่อนๆได้ดีที่สุดนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างของทั้ง 3 รุ่นนะคะ จากที่เตยเปรียบเทียบจากสเปคทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ในการใช้งานของเพื่อนๆได้เลย ในงบประมาณ 12,000 บาท เพื่อนๆสามารถเลือกให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆ ในงบประมาณแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆนะคะ ในการใช้งานที่เข้ากับเราได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการเปรียบเทียบ 3 โทรศัพท์มือถือในงบ 12,000 บาท ที่คาดว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์แล้วก็สามารถเลือกนะคะ โทรศัพท์มือถือได้เข้ากันกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองกันนะคะก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วยค่ะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย